สาวแจ้งความแรปเปอร์ดัง ยอมรับรู้อยู่แล้วว่าต้องไปมีเซ็กส์แต่ที่โกรธคือเมียแอบดู กลายเป็นดราม่าร้อนระอุในโลกออนไลน์สุดๆ กับกรณีแรปเปอร์ชื่อดัง 400 ล้านวิว ถูกสาวอายุ 18 ปีเข้าแจ้งความกรณีแฟนของแรปเปอร์ได้จัดหาให้เธอไปเจอกับแรปเปอร์และปรนนิบัติในเรื่องเพศสัมพันธ์ ซึ่งทางแฟนของแรปเปอร์เองบอกว่าให้ล้างตรงนั้นให้ดี และอย่าใส่กางเกงยีน เดี๋ยวจะอับ อย่างไรก็ตามต่อมาสาวคนดังกล่าวได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าเรื่องที่ว่าจะต้องมีอะไรกันกับแรปเปอร์ เธอไม่ได้โกรธตรงจุดนี้ แต่ที่เธอบอกว่าแรปเปอร์หลอกนั้นคือการหลอกเธอในเรื่องอื่นต่างหาก จากนั้นคนก็เริ่มสงสัยว่าหากไม่ใช่เรื่องหลอกล่อให้มีเซ็กส์แล้วจะเป็นเรื่องอะไร ซึ่งเธอก็ได้แคปแชทที่คุยกับแฟนของแรปเปอร์ที่แรปเปอร์ต้องการให้เธอกลับบ้านไป อยากให้เธอมีอนาคตที่ดี อยากให้เธอกลับไปเรียนแรปเปอร์ไม่สามารถช่วยในสิ่งที่เธอเจอมาได้ และกังวลว่าหากเธอยังอยู่จะทำให้แรปเปอร์เกิดความกังวลใจเรื่อยๆ จนทำงานไม่ได้ ทั้งนี้ได้มีคนเข้ามาปกป้องแรปเปอร์ว่า เรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายต่างผิดทั้งคู่ เธอเองก็ตั้งใจไปหาแรปเปอร์ แรปเปอร์ก็ใช้แฟนในการจัดหาผู้หญิงให้ และเธอก็ตอบว่าใช่ค่ะ ไม่ได้ปล่อยเองไงคะ แจ้งความแล้วแรปเปอร์เองก็รู้เขาเลยให้กลับบ้าน ซึ่งมีคนคาดเดากันว่าคำว่าไม่ได้ปล่อยเองนั้น หมายถึงคลิปหลุดของเธอนอกจากนี้เธอยังไปคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า งานตอนแรกที่บอกจะจ้างคือแบบหนึ่ง พอไปก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ให้เธอแว็กขนและอื่นๆอีก เธอบอกว่าที่บอกว่าโรคจิตเพราะเมียแอบดู คาดว่าเป็นแฟนของแรปเปอร์ และที่ยอมมีอะไรกันก็เพราะว่าทางแฟนสาวแรปเปอร์บอกว่าเลิกกันแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ